ในโลกที่การค้าและการลงทุนเชื่อมโยงถึงกัน การนำเข้าและส่งออกสินค้า คือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจ แต่เบื้องหลังความคึกคักและโอกาสมหาศาล กลับมีภัยเงียบที่เรียกว่า สินบนซ่อนตัวอยู่ ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายในประเทศ แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ เรากำลังพูดถึงสินบนที่เกี่ยวกับชายแดน และการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ หนึ่งในประเด็นหลักที่สำนักงานปปช.กำลังเร่งแก้ไขอย่างจริงจัง สินบนประเภทนี้คือการให้ผลประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่เพื่อเร่งรัดกระบวนการ เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี หรือเพื่อข้ามข้อกำหนดทางกฎหมายต่างๆ โดยมักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีการขนส่งสินค้าปริมาณมาก เช่น ด่านศุลกากร ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน ผู้ประกอบการที่ทุจริตอาจจ่ายสินบนเพื่อให้เจ้าหน้าที่มองข้ามข้อกำหนดด้านภาษี หรือมาตรฐานสินค้าที่ต้องตรวจสอบ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มความได้เปรียบให้ตัวเอง หลายคนอาจคิดว่าสินบนเป็นเรื่องของคนไม่กี่คน แต่ความจริงแล้วส่งผลกระทบสู่วงกว้าง เงินภาษีที่รัฐต้องสูญเสียไป ควรถูกนำมาพัฒนาประเทศ สร้างโรงเรียน โรงพยาบาลให้ทุกคน ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการที่ซื่อสัตย์ก็สู้ต้นทุนที่ต่ำกว่าของผู้ที่ทุจริตไม่ได้ และที่อันตรายที่สุด คือการที่สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือผิดกฎหมาย อาจเล็ดลอดเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับสังคม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือกรณีการส่งออกสินค้าเกษตรอย่างทุเรียนสด ซึ่งต้องการความรวดเร็ว ผู้ประกอบการบางรายจึงใช้สินบนเพื่อเร่งกระบวนการตรวจปล่อยสินค้า หรือกรณีการลักลอบนำเข้าน้ำมันเถื่อนในภาคใต้ กลุ่มผู้กระทำผิดใช้สินบนจ่ายให้เจ้าหน้าที่ เพื่อไม่ต้องตรวจสอบสินค้า การกระทำเหล่านี้ไม่เพียงทำลายการแข่งขันที่เป็นธรรม แต่ยังทำให้รัฐสูญเสียรายได้มหาศาลอีกด้วย เพื่อแก้ปัญหานี้ ปปช.ได้ดำเนินโครงการ ผสานพลังต่อต้านสินบน หรือ TaB ซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุกครบวงจร แต่พลังสำคัญที่สุดคือพวกเราทุกคน การมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ในการช่วยสอดส่องและให้เบาะแส คือกุญแจสำคัญที่จะหยุดยั้งการทุจริต และสร้างความโปร่งใสให้สังคมไทยอย่างยั่งยืน ช่วยกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องและแจ้งเบาะแสมาที่สำนักงานปปช.มาร่วมกันหยุดภัยเงียบใกล้ตัว เพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและไร้สินบน ให้เกิดขึ้นได้จริงไปด้วยกัน